ลูกเยอะแยะ มีต้นเดียวที่ติดลูกเพื่อนๆ เอ้ย นี่ ต้นเดียวติดลูกแต่ก็คุ้มมากเลยนี่ ดูดูดู ลูก อันนี้ใหญ่มากเลยนี่ ใหญ่แล้วก็ยาว ยังไม่เก็บกินนะคะเนี่ย จะเอาไว้ทำพันธุ์ ดูเพื่อนๆ เอ้ย ดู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  อยู่เตี้ยๆ ก็มีลูกเยอะแยะเลยนี่ นี่ นี่ ดูดู พวงนี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ โอ้ย เพื่อนๆ จะถนอมไว้ให้ดีเลยนี่ จะไม่กินนะคะ จะเอาไว้ทำพันธุ์ อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนให้มา เพื่อนให้เมล็ดมา นี่ต้นเดียว เขารอดมาที่ยายมาปลูก นึกว่าเขาตาย แต่ก็เขารอดมาดูดิ นี่ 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 โอ้โห จะไม่กินนะคะ จะเอาไว้ทำเมล็ด แต่จะอดใจไว้หรือเปล่า อดใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รอตีมือยายตาเด้อ กลัวอดใจไม่ได้ <laughs> อุ้ย ดูดิ อันนี้โตแล้ว มันอยู่ในบ้านผักยาวกว่านี้ แต่ว่ายังไม่โต นี่ พวกนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่กำลังจะมานี่ แต่ว่าคนละพันธุ์กัน ใบเขาจะไม่เหมือนกัน อันนี้ใบมันจะดำเข้มเลยนี่ อันนี้ใบขาวๆ น่าจะเป็นที่ยายเคยปลูก ฝักมันจะเล็ก มารอลุ้นกัน ดูพริก เอาถ่ายแล้วถ่ายเลยมา ให้ดูพริกดู อื้อหือ งามมาก แต่มะเขือเพื่อนๆ เอ้ย นี่ ไม่เคยได้กินเลย เศร้าใจจังเลยเพื่อนๆ เอ้ย ดูเมื่อกี้ดีใจถ่าย <laughs> คลิป เปลี่ยนอารมณ์ทันที เมื่อกี้ดีใจ ดีใจไอ้ถั่วฝักยาว พอมาเจออันนี้ เศร้าเลย เนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรเพื่อนๆ ตอนแรกก็งามงาม พอมาตอนนี้ ยายไม่เคยปลูกในนี้ได้กิน ยายก็เลิก อุตส่าห์เลิกปลูกแล้วนะ ก็เลยปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วปลูกใส่กระถางมันได้กินเนาะ ปีนี้ก็เลยปลูกอีก แต่ต้นกล้าเยอะก็เลยมาปลูกในดิน แต่ในกระถางก็เหมือนกัน เหี่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ย เหนื่อย อุตส่าห์สวย อุตส่าห์ดีใจ ผลสุดท้ายก็หมด นี่ นี่ ในกระถางก็เหมือนกันเพื่อนๆ นี่ ไม่รู้จะทำยังไง ปีที่แล้วก็เหมือนกัน แต่ก็เป็นรอด รอดเป็นบางอัน ขนาดในบ้านผัก เดี๋ยวพาไปดู ในบ้านผักสองต้นก็ไม่รอด นี่ โอ้ โอ้ แตงกวาโตไว อุ้ย ดู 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 แตงกวาต้นนี้ เพื่อนๆ ต้นนี้มันเป็นอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงพวงนี่ โอ้ย เดี๋ยวยาย นี่ ยายตัด นี่ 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 มาเสียบไว้ มันรอดแล้วเพื่อนๆ นี่ รอดแล้ว นู่นยอดมัน นู่น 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 ยายตัดแขนงมันมาเสียบไว้ในกระถางนี่ เนี่ยแขนงแล้วเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวจะตัดไปเสียบอีกนี่ นี่มันหักลงเห็นไหม นี่ แขนงมัน อันนี้ยายทำยอดเขาหัก เพื่อนๆ นี่ ทำยอดเขาหัก เออ นี่ให้มันแขนง อุ้ย อันนี้ก็มานี่ นี่ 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 ไอ้นั่นลงแล้ว ยอดยาวแล้ว เดี๋ยวจะผูกก่อน โอ้ อย่าเพิ่งหัก อย่าเพิ่งหัก ไป ยายขอไปทำงานก่อนนะ ไม่จะถ่ายแต่ถั่ว เอาวกมาให้ นี่ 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 เอาน้ำล้น